กระบวนการยุติธรรมทางอาญาเมื่อสองปีที่แล้ว สมาคมสิทธิเสรีภาพของประชาชน ได้ไปเปิดเวทีในภูมิภาคทุกภูมิภาค ภาคกลาง ภาคเหนือ ภาคใต้ ภาคอีสาน เพื่อนำข้อเท็จจริง ข้อคิดเห็นต่างๆนะครับ มานำเสนอต่อกลไกภาครัฐต่อสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ในการพูดถึงการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม ทั้งระบบ ซึ่งบัดนี้ผมคิดว่าได้เวลาอันสำคัญยิ่งแล้วนะครับ ขอกราบเรียนเชิญ ท่านศาสตราจารย์พิเศษ วิชามหาคุณได้มาแสดง
ปัญหาของชั้นยศเนี่ยแหละคือปัญหาใหญ่ที่สุดในวิชาชีพของตำรวจ และจะทำให้การดำเนินการในเรื่องของความรู้หรือองค์ความรู้ต่างๆมันไม่ก้าวหน้ามันไม่เจริญนะเพราะว่าทำอะไรก็ต้องคอยดูนายก่อนนะว่านายจะว่ายังไงอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยนะแล้วมันจะเจริญรุ่งเรืองได้ยังไงครับนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงเห็นโดยสุจริตว่า ระบบจะดีแค่ไหนเพียงไรแต่ถ้าเราได้คนไม่ดีและคนเหล่านั้นแฝงเร้นเข้ามาอาจจะเป็นคนเก่งสอบเข้ามาได้ถูกคัดเลือกเข้ามาได้มีตำแหน่งหน้าที่การงานนะใดๆแต่ไม่มีคุณธรรมเลยขาดจริยธรรมขาดการตรวจสอบกระบวนการเหล่านี้เนี่ยนะที่จะอยู่ในกฎหมายร่างกฎหมายตำรวจเนี่ยผมเห็นข้อดีอันหนึ่งก็คือหมายความว่ามันจะถูกตรวจสอบได้ตั้งแต่ระดับต้นจนกระทั่งถึงระดับสูงสุดนะในการแต่งตั้งโยกย้ายที่กำหนดไว้ว่าจะต้องมีคะแนนเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่การคิดคำนวณของผู้คนนะที่จะเข้าไปสู่ตำแหน่งต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งใดๆก็ตามเนี่ยต้องคำนึงว่าหนึ่งก็คือว่าถ้าเขา เป็นคนดี มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีมารยาทงดงาม เขาได้เท่ากับหนึ่ง ได้เท่ากับหนึ่ง คะแนน พอเขา มีการศึกษาที่ดี ได้ ศูนย์ ศูนย์คะแนน มันก็กลายเป็น สิบ ใช่ไหมถ้าเขามีบุคลิกภาพที่ดีด้วย ได้อีกศูนย์เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับร้อยแล้ว หนึ่งบวกศูนย์บวกศูนย์เท่ากับร้อย ถ้าเขาเนี่ยนะ ทำงานดีอะไรดีก็ต้องให้เขาอีกศูนย์ เติมศูนย์อีกศูนย์ ร้อยเติมศูนย์อีกศูนย์เท่าไหร่ฮะ พัน แต่ถ้าคนคนนี้เนี่ยไร้เสียซึ่งจริยธรรมคุณธรรมและไร้มารยาทที่งดงาม ต้องถูกตัด อะไรไปครับ ตัดหนึ่งไปเหลือศูนย์หมด ศูนย์ตอนท้ายเนี่ยนะไม่มีค่าอะไรเลยคนคนนั้นไม่มีค่าอะไรเลยนะว่า เราต้องสร้างคนที่ดีงามและมีระบบที่ตรวจสอบที่ดีที่เป็นสิ่งที่ชัดเจน ในเรื่องเหล่านี้เพื่อให้เกิดความ มั่นคง ผาสุกกับประชาชนในระบบ ยุติธรรม ซึ่งเรายังขาดอยู่และผมคิดว่าเราช่วยกันได้นะในส่วนของท่าน ที่เป็นสสสวแล้วก็เป็นกรรมาธิการวิสามัญด้วยนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะไม่ใช่หมายความว่าภาคีเครือข่ายต่างๆเนี่ยจะไม่มี คุณค่าเลยท่านคือหนึ่งทั้งนั้นเลยนะ ท่านไม่ใช่ศูนย์นะ ท่านคือหนึ่งทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นถ้าท่านมารวมกันนะแล้วก็เป็นพลังแล้วก็เรียกร้องนะไม่ใช่เรียกร้องเฉพาะวันนี้นะผมเห็นว่าต้องเรียกร้องตลอดไปจนกว่าจะสิ้นสุดของกฎหมายที่ ดีที่เราต้องการ ผมขอ เรียกร้องตรงนี้ให้ท่านช่วยกันนะสนับสนุนแล้วก็ผลักดันให้สิ่งดีงามเกิดขึ้นแล้วเราก็จะ เห็นประเทศไทย เป็นประเทศที่มีกระบวนการยุติธรรมที่เข้มแข็งเช่นเดียวกับประเทศที่เจริญ รุ่งเรือง นะในอารยประเทศทั้งหลายครับขอบคุณที่สุดครับขอบคุณครับ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการเปิดเวทีเสวนาวิชาการนะคะทางเรื่องของพรบร่างพรบตำรวจแห่งชาตินะคะซึ่งได้ กล่าวนามไปแล้วสำหรับผู้ที่นำเสวนาแล้วก็ผู้ดำเนินรายการก็จะเป็นท่านสมชายหอมระออค่ะขออนุญาตณโอกาสนี้ก็มอบเวทีให้ท่านสมชายดำเนินการต่อได้เลยนะคะ
ดังนั้นสิ่งที่ ท่านอาจารย์วิชาได้ แสดงปาฐกถาพิเศษให้กับเราเนี่ยนะครับก็ผมคิดว่าได้สร้าง กำลังใจและก็แรงบันดาลใจให้กับพวกเราเป็นอย่างมาก สำหรับ ประเด็นที่เราจะอภิปรายกันต่อไปเนี่ยก็คือพรบตำรวจแห่งชาติ ก็คือฉบับที่ อยู่ในการ พิจารณา นะครับ ของคณะกรรมาธิการของรัฐสภา ซึ่งที่อาจารย์วิชา เรียกว่าฉบับแปลงสาร นะครับจากร่างของ คุณมีชัยฤชุพันธ์นั้นเนี่ย ได้ถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปหรือแปลงสารไป ประเด็นที่อยากจะเรียนเชิญ ทางท่านวิทยากร แล้วก็พวกเราที่มาร่วมประชุมในวันนี้ได้ เสนอก็คือว่า ร่างพรบ ตำรวจแห่งชาติหรือพรบตำรวจแห่งชาตินะฉบับ ที่ควรจะเป็นเนี่ยจะเป็นอย่างไร
แต่ความจริงจริงๆเนี่ยได้มีการตอนร่างของอาจารย์มีชัยนะครับได้มีการถามความเห็นตำรวจอย่างมากมายแล้วถามทั้งประชาชนถามทั้งตำรวจออกความเห็นแล้วออกความเห็นอีก มันควรจะจบแล้วนะฮะก็ท่านนายกก็ยังส่งไปให้ ตำรวจตรวจพิจารณาอีกนะฮะและไม่ใช่แค่ตรวจพิจารณากลับปรากฏเป็นร่างใหม่ กลายเป็นร่างของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเอาพูดตรงๆ
ผมมองว่าถ้าร่างพรบตำรวจฉบับนี้ ไม่สามารถจะทำให้เป็นไปตามทิศทางของรัฐธรรมนูญได้ก็คือการที่ว่าให้เขามีพนักงานสอบสวนเนี่ยมีอิสระแล้วก็ไม่อยู่ในอาณัติของใครเนี่ยนะฮะแล้วมีสายการสอบสวนที่ เดินไปได้เนี่ยมันจะ ก่อปัญหากับกระบวนการยุติธรรมปลายทางอย่างมากๆเลย และนี่
ในเรื่องของตำรวจที่ไม่มีในนี้คือ คนจะดีไม่ดีการวิชาพูดมันอยู่ที่คนไม่อยู่การกฎหมาย ดังนั้นการกันไว้ดีกับแก้คือการคัดเลือกคนที่เป็นตำรวจต้องเป็นคนที่มี มีอะไรไม่ใช่ในระบบ วิ่งเต้นโยกย้าย ผมมาดูหลังๆเนี่ยการรับตำรวจเนี่ย รับเข้าภายในเยอะมากรับเข้าภายในคือลูกท่านหลานเธอจี้จี้มาแล้วพอเป็นตำรวจหนึ่งคนเนี่ย สำนักงบประมาณกพมาชี้แจงว่าข้าราชการหนึ่งคนจะเกษียณเนี่ยใช้เงินสามสิบหกล้าน พอเขาเข้ามาด้วยระบบอุปถัมภ์เขาก็ต้องอยู่ระบบอุปถัมภ์
ทำยังไงให้ใกล้ชิดมากกว่านี้ก็คือการกระจายอำนาจก็คือทำให้ ตำรวจโรงพักเนี่ยมีผู้บัญชาเพียงแค่ไม่กี่ชั้นแล้วก็สูงสุดแค่ระดับจังหวัด อันนี้คือผม มองญี่ปุ่นเป็นเป็นต้นแบบนะครับ พอผู้บัญชาสูงสุดของตำรวจเนี่ยอยู่ที่จังหวัด ประชาชน สามารถให้คุณให้โทษเขาได้ใช่ไหมครับ เนี่ยมันก็เป็นการสร้างอำนาจของประชาชนมากขึ้นแล้วตำรวจเนี่ยก็จะแคร์ประชาชนมากขึ้นแทนที่จะไป
ผมเติมนิดหนึ่ง ถ้าท่านคิดว่าสอบสวนจะเป็นอิสระจริงเนี่ยนะครับ ทำให้เขาเป็นวิชาชีพได้ไหม แล้วออกในมุมของพรบวิชาชีพ เหมือนกับพวกผมที่เป็นแพทย์อาจารย์หมอพันทิพย์นะครับเรามีพรบวิชาชีพกำกับ ในการทำหน้าที่ของเราเป็นอิสระครับแน่นอนสายบังคับบัญชาก็ว่าไปแต่เรื่องของงานเรื่องการควบคุมเรื่องการทำหน้าที่เนี่ยมันจะมีองค์กรที่มีกฎหมายรองรับเป็นการเฉพาะขึ้นมาเป็น คนกำกับดูแลคนควบคุมดูแลของการประกอบวิชาชีพเรื่องพนักเรื่องการสอบสวนสอบสวนสอบสวนสืบสวนเนี่ยนะครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงเรื่องปฏิรูปตำรวจเราก็ควรจะตั้งโจทย์ ในความเห็นของผมมันมีสองเรื่องคือหนึ่ง ต้องให้ตำรวจเป็นองค์กรวิชาชีพแท้จริง ซึ่งคำว่าเป็นองค์กรวิชาชีพจะมีรายละเอียดเยอะผมจะไม่พูดถึง แต่ส่วนที่สองซึ่งผมว่ามันสำคัญที่สุด ในความเห็นผมก็คือว่า จะต้องมีหลักการให้ตำรวจมาเป็นตำรวจของประชาชน การทำให้ตำรวจมาเป็นตำรวจของประชาชนเนี่ย ต้องจัดความสัมพันธ์ทางอำนาจ ระหว่างตำรวจกับประชาชนเสียใหม่
ประเด็นปัญหาข้อสุดท้ายค่ะ ปัญหาที่ประชาชนไม่สามารถเข้าถึงซึ่งข้อมูล ทำให้ไม่เกิดความยุติธรรม ซึ่งคดีที่ฟ้องไม่ได้มีแพะนะคะหรือว่าเป็นกรณีที่เสียชีวิตฟรีเนี่ย นี่คือตัวอย่างของสิทธิของเหยื่อในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเขาต้องเข้าถึงซึ่งข้อมูลตัวนี้เราชอบอ้างว่าเป็นความลับในสำนวนไม่จริงค่ะประเทศใกล้ประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยคงจะยกเว้นพม่าลาวกับเขมรเท่านั้นแหละที่เข้าไปถึงซึ่งข้อมูลเหมือนของไทย
แต่สิ่งที่ภาคประชาสังคมอยากเห็นมากๆเนี่ยก็คือการกระจายอำนาจอันนี้ต้องบอกตรงๆว่าจะมีประโยชน์กับเราด้วยไม่ใช่แค่เรื่องสอบสวนอย่างเดียวนะคะคือสอบสวนคือหัวใจสำคัญนั่นก็ถูกต้องนะคะ แต่ว่าในเรื่องการกระจายอำนาจเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึง ตำรวจได้นะคะ สามารถที่จะพาเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายทั้งหลาย สตรีเด็กหญิงหรือว่า แอล จี บี ที ไป ไป หาตำรวจไปสน.ไปกตตล.ได้อย่างสง่างามโดยที่ไม่ได้ถูกละเลยหรือถูกเยาะเย้ย
เขาพูดถึงโรงพักเนี่ยต้องเพื่อประชาชน ไปโรงพักเนี่ยเห็นคำว่าโรงพักเพื่อประชาชนอย่างเดียวเนี่ย เขาเห็นว่ามันจะยึดโยงกับภาคประชาชนจะใด มันจะยึดโยงผู้ทรงคุณวุฒิในท้องถิ่นจะใดกับโรงพักหรือตำรวจจังหวัดพอ
ว่า ดิฉันเห็นด้วยกับงานสืบสวนสอบสวนให้เป็นงานวิชาชีพ แล้วก็รวมถึงงานนิติวิทยาศาสตร์พวกสายวิชาชีพทั้งหมดเห็นด้วย แล้วก็เวลาเราแสวงหาข้อเท็จจริงอ่ะยังไงจะเป็นอัยการหรือจะเป็นตำรวจทำคนสองคนมันไม่มีทางสำเร็จ มันต้องทำงานเป็นทีม มันต้องทำงานเป็นทีมตั้งแต่งานสืบสวน งานสอบสวนและงานอัยการมันต้องไปด้วยกัน
เสนอข้อเสนอผมไว้สำหรับ การทำงานข้างหน้าเนี่ยสถาบันการศึกษาจะต้องเชื่อมโยงกันสร้างเครือข่ายสถาบันการศึกษาเรื่องสิทธิมนุษยชน เครือข่ายนักกฎหมายเครือข่ายทนายความเมื่อก่อนเรามี ชมรมทนายความเพื่อสิ่งแวดล้อมนะครับ
ประเด็นแรกนี้ผมพูดคิดถึงคณะกรรมการข้าราชการตำรวจแห่งชาติเนี่ย คือเวลาเราบอกว่ามาจากการเลือกของ ข้าราชการตำรวจเนี่ย คือผมคิดว่ามันน่าจะมีพื้นที่ให้กับตำรวจชั้นประทวนบ้าง
ที่คือคณะกรรมการเนี่ยมีเยอะเนาะหลายชุดแต่ผมไม่ค่อยเห็นสัดส่วนของผู้หญิงเข้าไปนะฮะอันนี้เป็นเป็นเป็นปัญหาใหญ่ของในเชิงทัศนคติเลยนะครับแล้วก็เราก็จะเห็นว่าทัศนคติแบบนี้เนี่ยมันก็นำมาสู่เรื่องของการลงไปสู่ภาคการปฏิบัติเช่นกรณีของ ของผู้หญิงที่ถูกใช้ความรุนแรงนะฮะในมิติต่างๆ